ห้าห้าศูนย์ แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง โอเค อะไรวะ ขึ้นยังเอ่ย เพลเยอร์ระดับ ไม่อยากให้เห็น เห็นชิบหาย เดี๋ยวมาตรงนี้ H R K P เวอร์หนึ่งชีวิตรอด โอเค พิมพ์ภาษาไทยไปด้วย เดี๋ยวคนจะได้รู้ว่าเป็นคนไทย ผ่านไม่ต้อง การอยู่รอด ผู้ใช้แค่เข้าสู่บัญชี ไม่ต้อง อ่า โอเค เริ่ม เข้าเกม โอเค เราเป็นแอดมินบ้างดีกว่าแม่ง ทักทักว่าอะไรดีอะ ชิบหาย อย่างนี้แม่งไปเลย โอเค เอ๊ะ เออไม่ มา อยากเย็น กัน โอเค สองคนก็จะ ให้เห็นหน้าเลยแล้วกันนะครับ ถึงจะไม่เพลงมีเพลงก็ตาม ว่า สุดก็ทุย ทุย เราร้องลิงกูร้องเฮีย ไป ผมมาก เฮ้ย เฮ้ย เพศศึกษาถูไอ้เหี้ยไม่มา สตรีม สตรีมคอมแบทห้าสตรีมคอม